ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนแนวทางการยืนรถครับเพราะว่า ฝุ่นครับ เต็มรถเลยเราต้องยืนดูแนวลมด้วยครับว่าลมมันไปทางไหน ถึงจะ save รถได้ครับ save คนขับด้วยครับเพราะว่าคันนี้ประตูมันปิดไม่สนิท ลอกบางๆครับเราใส่ว่า ยืนห่างหน่อย แล้วตักมาให้มันเต็มบุ้งกีพอดี ต้องตักโยนมาท่านี้ครับต้อง เสียเวลาหมุนรอบตัวสักหน่อย ดีกว่าฝุ่นเต็มครับ ฝุ่นคลุ้งเลยถ้าตักทางนั้น ทักษะ แต่ทุกวันนี้เขาฮิตเอ่อลอกแบบว่า โยนหน้าดินไว้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ต้องหมดค่าปุ๋ยเยอะสำหรับข้าวนะ อันนี้กระบะใหญ่กว่าเพื่อนครับ ใส่หลายกว่าเพื่อน หลายตักอยู่ แต่ว่ามองไปนี่เหมือนใส่ดินน้อยคันนี้ใส่น้อย ส่วนมากชาวบ้านจะ บ่นคันขาวนี่แหละ ไม่ให้น้อยแท้โอ้โหเทมานี่มันเริ่มเลยนะ ต้องหมุน รอบตัวครับเพราะว่า ฝุ่น <laughs> หลบฝุ่นเอาเราไม่อยากโดนฝุ่นเนาะ ของนาให้ลอกเยอะเลยครับ ดินเหลือๆครับ ส่วนเรามีโปรโมชั่นครับ ใครที่ให้เราลอกนาเนี่ย เราจะเกี่ยวข้าวให้ด้วย เพราะว่าส่วนมากนี่ นาลอก รถเกี่ยว ไม่ค่อยมีคนกล้าลงครับ โดยจมนะ โคมาสุเป็นรถที่ ไม่เร็วครับ แต่ว่ายืนนิ่งมาก สู้แข็งดีครับ เรื่องไวนี่ยกให้โกเบครับ แต่ว่าคันนี้นี่ ก็พอไปมาได้ครับ ไม่ช้ามาก อาศัยว่าโกยมากองเอาครับ เพราะว่าลอกบางเนาะ ตักเอาตักเอากับ ลึกครับ โกยมากรบเอา นี่มาทางนี้พี่ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น จานโอจะเข้าเหลี่ยมทางโน้น ไม่ได้ครับฝุ่นครับ <laughs> ต้องเหลี่ยมนี้ครับ เนี่ยเพราะว่าลมมันไป ทางทิศตะวันตก มามามา ตรงนี้จะหนาหน่อยครับ เพราะว่า มันเป็นเนินหน่อยๆ มันระดับไม่เหมือนกันครับ นา ถึงเขาได้ลอกแล้วเนี่ย เจ้านี้ให้เรา เดินลอกเอาไว้ตามที่ว่าตรงไหนเนินๆนะ ให้เราดูเอาเองเลย เสียงแอดแอดนี่ขออภัยด้วยครับ เพราะว่า รถเฮลจาระบีแล้ว มาสายเราก็มัวแต่ไป เคลียร์ลิงที่เท ช่วงเคลียร์ลิงที่เทก็ให้หกล้อนี่ ได้ รับประทานอาหารเช้า ส่วนเราก็ไปเคลียร์ลิงครับ ต้อง จัดการงานให้มันขาดครับ เพราะว่าถ้ามัวแต่ ถ้าอย่างเราเป็นเจ้าของงานเนาะ เราก็ข้าวเรากินตอนไหนก็ได้อะ ให้ทีมงานกินก่อน ผมก็ไปทำงานเคลียร์พื้นที่ที่เทไว้ เอากินข้าวเสร็จพอดีเราก็ได้ตักดินวิ่งกันละ ใช่ว่า ผมมาแต่อันนี้ที่ว่าผมไม่กินข้าวก็คือผมมาสายแล้วไง ถ้าผมมาไวผมก็จะจะกินก่อนแล้วค่อยไปทำเรามาสายเราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ด้วยครับว่าทำไงถึง อ้าววันนี้จะได้เที่ยวทำไงถึงจะอยู่ได้ เติมน้ำมันมา วันละ เกือบหมื่นครับ ถ้าบริหารจัดการไม่ดีนี่ อยู่ไม่ได้ครับวงการนี้ว่า ลงทุนเยอะมากครับ ไหนจะค่ากับคงกับข้าวค่าน้ำมันลูกน้องลูกน้องอีกหลายอย่างหลายปัจจัยครับ สู้ๆกันต่อไปครับ รถเยอะงานราคาต่ำด้วยครับทุกวันนี้ ส่วนเราก็จะทำเฉพาะงานที่เราทำที่เราว่าทำได้นะ ไม่แข่งกับใครครับแข่งกับใจตัวเองก็พอ งานตัวไหนเราทำไม่ได้ก็ใครทำได้ก็ทำเลยครับ อย่างเช่นไปเหมามา แต่ก่อนเราวิ่งปากบ่อเนาะ อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาทดันนะครับ ทุกวันนี้ครับน้ำมันเนี่ยลิตรละ สามสิบบาทสามสิบเอ็ด ร้อยสี่สิบบาทพร้อมดันครับพี่น้องโอ้โหนายจะค่าในนงในหน้าอีกใช่ไหม เหลืออะไรอะครับแล้วทำทำไมครับทำไม่เหลือนี่ วิ่งไม่ไกลครับสี่คันวนกันพอดี อันนี้ก็ได้คนละ เกือบสิบเที่ยวแล้ว เมื่อวานวิ่ง ถือว่าวิ่งไม่เต็มวันนะ เพราะว่าแมคโครสายแตกไปประมาณถอดสายถอดใส่สายอัดสายมาก็สามชั่วโมงเนาะ ได้คนละสามสิบกว่าเที่ยวครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ไม่เอาอะไรมากมายครับ ทำไปเรื่อยๆเราทำตัวเอง โคมาสุนี่ไม่ค่อยงับดินนะ หรือเวลาดันรถออกจากลมอ่ะ ถ้าไม่ยืดแขนเนี่ย ถ้าไม่ยืดแขนไปยากมาก ต้อง แต่ถ้าแรงขุดแรงกดแรงยกนี่โอ้โหสุดจัด ปุ้งกีโคมาสุกับปุ้งกีโกเบไม่เหมือนกันครับ ส่วนมากผมก็ขับโกเบ เอฟ เค ร้อยของผมนี่แหละ วันนี้ก็ ขับร้อยสามแล้วครับ ร้อยสามถ้าได้งานขุดสระงานอะไรก็ง่ายครับมือมันยาว โอ้แต่ก่อนนี่ ก็ <laughs> ยังทำสระไม่เป็นอ่ะโคตรยากอ่ะพี่น้องแบบ คือไม่กล้าขับตรงที่ว่าเราทำไม่เป็นนี่แหละ แต่ทุกวันนี้ก็พอไปวัดไปวาได้ครับ ใส่ดินก็พอประมาณครับ ไม่น้อยไม่มาก เราวิ่งตามราคาอยู่แล้วครับไม่มีตัดครับ ใครตัดแล้วอยู่ได้ก็ตัดไปครับเราตัดแล้วอยู่ไม่ได้ครับ ตรงไหนลึกเราก็ โกยกลบครับว่า ถ้ามัวแต่มา ดึงระดับเอานี่ไม่ได้ใจตักใส่รถสักทีครับว่ามันลอกบางเนาะ ถ้าเรามาดึง เนิบๆไม่ได้ตักใส่รถสักทีครับ ทักษะโสก็หลายเที่ยวแล้วครับวันนี้ น่าจะไม่จบครับงานมันงอกนะหน้าดิน ขายง่ายครับ โอ้โหไวมาก ผมไม่อยากเร่งสุดก็งี้แหละ เร่งสุดนี่ เอารถไม่อยู่ครับ ก็เลยเร่งแค่ เท่าที่ตัวเองเอาอยู่แล้วก็ ไม่หักโหมแรงรถมาก ตักไปเรื่อยๆครับ ตักเองมันสบายใจครับผม เห็นมาก็ ถ้าอยู่แถวบ้านผมย้ายกลับบ้านทุกวันครับ แต่อันนี้ก็อยู่ไกลหน่อยก็เลยให้ทีมงาน ดูแลกันครับ เครื่องกินเครื่องอยู่เรามีครบครับ อุ๊ ถอยไปได้เบื้องหลังเลยพี่น้อง หน้าใหญ่ๆนี่มันลอก ลอกมันหลอกตามาก อืม ขุดมาเราหลบได้ครับ <laughs> เราอาศัยวน วนจนปวดหัวแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะถ่ายทำในหัวเก๋ง รถขุด บ่อยๆครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาลงไปถ่ายข้างล่างนะพี่น้องนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถดำซิ่งดินระเบิดด้วยนะครับสวัสดีครับ